สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจของเราบลูบอลเด็ดค่ำคืนนี้คืนวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 คืนนี้จัดให้ 4 คู่นะครับผม มีฟุตบอล กันโชเซเรียนัดสุดท้าย 2 คู่ ลาลิก้าสเปน 1 คู่ และฟุตบอลจูบีแอร์ลีก 1 คู่ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ ที่ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกได้นะครับ ยินดีกับซองฮึงมินด้วยนะครับ ที่ค้าแข้งมา 10 ปีก็เพิ่งได้ถ้วยนี้แหละครับถ้วยแรก ก็ถือว่าพูดได้เต็มปากนะครับว่าซองเฮืองมินเป็นตำนานของสเปอร์ไปแล้วครับ และก็ขอแสดงความเสียใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ พลาดถ้วยนี้ไปนะครับ ถึงจะขมขื่นเจ็บช้ำระกำซวงอุราแค่ไหนก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆแมนยูเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ครับ ก่อนที่เราจะไปพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์กันช่วยกันกดไลค์ให้เพจบลูบอลเด็ดคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ และช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีโคโมทีมอันดับ 10 ของลีกเปิดบ้านจูเซปเป้ซินิกายารับการมาเยือนอินเตอร์มิลานทีมอันดับ 2 ของลีกครับ คู่นี้เตะเวลาตี 1:45 ตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้อินเตอร์ต่อ 0.75 เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 14,193 คนให้เจ้าบ้านโคโมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 21% เปอร์เซ็นต์เสมอกันนะครับ 12%ส่วน อินเตอร์มิลานครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 67%นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านโคโมครับ มีอัสซานดีเอลครับ ลงไป 15 แมตช์ทำไป 1 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 3.70 ทำไป 8 ประตูครับ ส่วนอินเตอร์มีมาคัตตูลามนะครับ ลงไป 32 แมตช์ทำไป 4 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 10.06 ทำไป 14 ประตูครับ ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับ โคโมทำประตูได้ 9 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด ยังไม่แพ้ใครเลยใน 8 แมตช์ นิโคปาสยิงเข้ากรอบมากที่สุดต่อแมตช์ให้กับโคโม 1.3 ครั้ง อินเตอร์มิลานทำได้ 12 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด ได้ลูกโทษมากที่สุดในฤดูกาล 9 ลูก เฟเดริโก ดีมาโกติดอันดับ 1 ในโอกาสความเป็นไปได้ในการแข่งขัน 16 ครั้ง ฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดทุกรายการของคู่นี้ครับ โคโมเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 1 อินเตอร์มิลานชนะ 3 เสมอ 2 สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันแค่ 2 ครั้งเท่านั้นในฟุตบอลกันโชเซเรียอานะครับ เป็นอินเตอร์ชนะไป 2 นัดรวดเลย พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นโคโม่ครับมาเครื่องแรงในช่วงปลายฤดูกาลเสียอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับเกมวันนี้เป็นนัดปิดฤดูกาลและต้องเจอกับอินเตอร์มิลานทีมแกร่งที่กำลังลุ้นถ้วยแชมป์เซเรียอาอยู่ด้วย บอกเลยว่าเจ้าบ้านเจอกับศึกหนักอย่างแน่นอน โดยทางฝั่งของงูใหญ่อินเตอร์ครับเกมนี้พวกเขาคือต้องการชนะสถานเดียวครับและยังต้องไปลุ้นให้นาโปลีไม่ชนะคู่แข่งอีกด้วยครับ ซึ่งจะทำให้พวกเขาแซงคว้าสกูเดโต้ได้ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากเพราะต้องลุ้นคู่อื่นด้วย แต่เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะบุกจัดเต็มใส่เจ้าบ้านอย่างแน่นอน และมองว่าจะเอาชนะไปได้ครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ อินเตอร์มิลานบุกมาเอาชนะโคโมได้ 3 ประตูต่อ0ครับ อยู่สูงแล้วกันเนาะ คู่ที่ 2 ครับ นาโปลีทีมอันดับหนึ่งของลีกเปิดบ้านสตาดิโอดิเอโกอาร์มันโด มาราโดนารับการมาเยือนกายาลีทีมอันดับ 14 ของลีกครับคู่นี้เตะเวลาตี 1:45 นะครับ ราคาบอลคู่นี้นาโปลีต่อ 2 ลูกครับ ภาพรวมผลโหวตผู้ชนะในเกมนี้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน 13,196 คนให้เจ้าบ้านนาโปลีชนะ 73% เปอร์เซ็นต์เสมอกันนะครับ 11%ส่วนกายาลี่ครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16%นักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในลีกของคู่นี้นะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านนาโปลีครับ มีโรเมลูลูกากูครับ ลงไป 35 แมตช์ทำไป 10 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 12.51 ทำไป 13 ประตู ส่วนกายาลี่ครับ มีโรเบโตปิกโคลี่ครับ ลงไป 36 แมตช์ทำไป 1 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 12.30 ทำไป 10 ประตู ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับ นาโปลีครับทำประตูได้ 6 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด เสียประตูน้อยที่สุดในการแข่งขัน 18 นัด นาโปลียังไม่แพ้ให้แก่กายาลี่ในการเจอกัน 8 ครั้งหลังสุด กายาลี่ครับทำประตูได้ 8 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด ทอมัสโซ อัลเกโรติดอันดับ 2 ในโอกาสความเป็นไปได้ในการแข่งขัน 13 นัด ทอมัสโซ อัลเกโรได้ทำโอกาสความเป็นไปได้ให้กับกายาลี่ 13 ครั้ง สถิติ 5 นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ นาโปลีชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนกายาลี่นะครับชนะ 2 แพ้ 3 Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ นาโปลีชนะ 18 นัดเสมอกันไป 6 นัด ส่วนกายาลี่ชนะนาโปลีได้แค่ 1 นัดเท่านั้น พรีวิวและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นนาโปลีพวกเขาเกือบจะการันตีคว้าแชมป์ลีกไปแล้วในเกมล่าสุด ทว่าดันพลาดท่าเสมอปาม่าไป 0-0 ทำให้ต้องมาลุ้นกันในเกมนัดสุดท้าย แถมแมตช์นี้ไม่มีกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้คอยกระตุ้นที่ข้างสนามอีกด้วยเพราะติดโทษแบนโดยโจทย์เดียวของพวกเขาคือต้องคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นถึงจะได้สกูเดโต้ไปครอง เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะเกมนี้นาโปลีได้เล่นในบ้านและถ้าชนะพวกเขาจะได้แชมป์แน่นอนว่าแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์กันล้นสนามแน่ครับ และทำให้ผู้เล่นมีความฮึกเหิมแบบสุดๆ มั่นใจว่าพวกเขาจะเดินเครื่องไล่บทขยี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไป 4 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 นะครับ ขอไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเรอัลเบติสทีมอันดับ 6 ของลีกเปิดบ้านเอสตาดิโอเบนิโตรับการมาเยือนบาเลนเซียทีมอันดับ 12 ของลีกครับคู่นี้เตะเวลาตี 2 ตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้เรอัลเบติสต่อ 1.5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับจากคะแนนโหวตของคุณผู้ชม 8,524 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เบติสชนะ 73% เปอร์เซ็นต์เสมอกัน 13% และบาเลนเซียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 14% เราไปดูนักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับ มีอิสโก้ครับลงไป 21 แมตช์ทำไป 7 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 8.49 ทำไป 9 ประตูครับ ทางผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียนะครับมีอูโก้ดูโลครับลงไป 30 แมตช์ทำไป 2 แอสซิสต์ประตูที่คาดการ XG 9.37 ทำไป 11 ประตู ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับเรอัลเบติสทำประตูได้ 8 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด เสียประตู 10 แมตช์เรอัลเบติสและบาเลนเซียยังไม่เสมอกันเลยสักนัดใน 3 นัดหลังสุดที่เคยเจอกัน บาเลนเซียครับทำประตูได้ 7 ลูกใน 5 แมตช์หลังสุด ยังทำประตูไม่ได้เลยใน 2 แมตช์หลังสุด ลาฟาเมียยิงเข้ากรอบมากที่สุดต่อแมตช์ให้กับบาเลนเซีย 0.9 สถิติ 5 เกมล่าสุดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านเรอัลเบติสเสมอ 3 ชนะ 1 แพ้ 1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับเรอัลเบติสชนะ 11 นัด เสมอกันไป 7 นัด ส่วนบาเลนเซียชนะได้ 10 นัด ทัศนะก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับบาเลนเซียไม่มีอะไรต้องให้ลุ้นแล้วครับ จึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้คงจะเล่นแบบไม่คิดอะไรมาก แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเล่นได้ตามฟอร์มก่อนหน้านี้ยังไงก็สู้ได้สนุกแหละครับ อีกอย่างเรอัลเบติสเจ้าบ้านมีคิวลงเตะนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกรออยู่กลางสัปดาห์หน้าทำให้วันนี้คงเน้น rotation ผู้เล่นเป็นหลัก รับประกันได้เลยว่าไม่เน้นอย่างแน่นอนแหละครับ สกอร์ที่คาดของคู่นี้บาเลนเซียบุกเสมอเรอัลเบติสสุดมัน2-2 ครับฮะสูงอย่างนี้เหรอเนี่ย ค่ำคืนนี้ขอปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ ฟุตบอลจูบีแอร์รอบเพย์ออฟนัดที่ 2 เทลสตาร์เปิดบ้าน รับการมาเยือนเดนส์บอสครับ คู่นี้เตะเวลาตี 2ตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้เทลสตาร์ต่อ 0.5 -5 ผลการแข่งขันเลกแรกเดนบอสเสมอกับเทลสตาร์ไป0-0 ครับ ภาพรวมแนวโน้มผู้ชนะในเกมคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนโหวตคุณผู้ชม 542 คนให้เทลสตาร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 54% เปอร์เซ็นต์เสมอกันนะครับ 14% ส่วนเดนส์บอสมีเปอร์เซ็นต์บุกมาเอาชนะอยู่ที่ 32% ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดทุกรายการของคู่นี้ครับเทลสตาร์ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ส่วนเดนบอสเสมอ 2 ชนะ 2 แพ้ 1 สถิติ Head to Head ทั้งหมดของคู่นี้ที่เคยพบกันนะครับเทลสตาร์ชนะไป 15 เสมอกัน 6 ครั้ง ส่วนเดนบอสชนะได้ 9 ครั้ง แม้เลกแรกครับจะจบเจ๊า 0-0 แบบไม่มีใครเสียหาย แต่การได้กลับมาบู๊ในรังเหย้าอีกครั้งของเทลสตาร์ทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบค่อนข้างเยอะ แถมผลงานตลอด 7 เกมเหย้าท้ายทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครและคว้าชัยถึง 6 คลาเสมอ 1 แถมซัดไม่ยั้งรวมๆ 18 ประตูเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าผลงานในบ้านแบกฟอร์มมาโดยตลอด ตัดภาพมาที่เดนบอสครับ ซึ่งตลอด 4 เกม เยือนท้ายทุกเวทียังไม่ชนะใครเสมอ 2 แพ้ 2 และโดนถลุง แนวรับยับเยินรวม 18 ตุง ทรงนี้น่าจะต้านทานความดุดันของเจ้าถิ่นลำบากครับ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้เทลสตาร์เปิดบ้านเอาชนะเดนบอสไป 2 ประตูต่อ 1 โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้จัดให้สเต็ป 4 ชูใจนะครับ มีคู่ไหนบ้าง และผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับโคโม่เปิดบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานครับ คู่นี้ให้อินเตอร์บุกมาเอาชนะได้ 3-1 ครับ คู่ที่ 2 นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนกายาลีครับ คู่นี้ให้นาโปลีชนะ 4-1 คู่ที่3เรอัลเบติสเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเลนเซียครับ คู่นี้ให้เสมอกันไป 2-2 และคู่สุดท้ายครับเทลสตาร์เปิดบ้านรับการมาเยือนเดนส์บอสครับ คู่นี้ให้เทลสตาร์ชนะไป 2 ประตูต่อ 1 ครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศ ถูกใจคู่ไหนมั่นใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองตามสบายเลยครับคุณผู้ชม ก่อนจะจากกันค่ำคืนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพจบลูบอลเด็ดติดตามเราได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับ มีคลิปมาวิเคราะห์พรีวิวฟุตบอลให้ทุกวันทุกคืนอย่างแน่นอนครับ คืนนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ